ผู้ที่รักษาแผ่นดินอีสานและตั้งเมืองอุดรธานีขึ้น นั่นก็คือ พระองค์เจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ท่านเป็นลูกคนที่ 25 ของพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 กับเจ้าจอมมารดาสังวาลย์ แต่ก่อนนี้เพิ่นชื่อว่าพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่ ที่มีชื่อนี้ก็เพราะว่า เมื่อวันเกิดของเพิ่น มีผู้นำทองคำก้อนใหญ่ขุดได้ที่ตำบลบางสะพาน เอาขึ้นมาทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถือว่าเป็นสกุลนิมิตมงคลสำหรับพระเจ้าลูกยาเธอองค์นี้ จึงได้พระราชทานนามพระเจ้าลูกยาเธอว่าพระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่ เมื่อพุทธศักราช 2428 รัชกาลที่ 4 ให้กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ยกขบวนยกกองทัพไปปราบฮ่อกบฏจีนที่เมืองหนองคาย และได้รับชัยชนะกลับมา จากนั้นกรมหลวงประจักษ์ได้ย้ายกองทัพกองบัญชาการมาตั้งอยู่ที่บ้านเดื่อหมากแข้ง และสถาปนาเป็นเมืองอุดรธานี จากนั้นก็ได้ยกฐานะจากเมืองเป็นจังหวัดอุดรธานีเป็นต้นมา ผู้ใดเป็นคนจังหวัดอุดรธานีแน่ อยู่อำเภอใด อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนำแน่เด้อครับผม